ปั่นบ่าวบ้านนานะตอนนี้นะ
ไปลุมไปลุมไปลุม
เข้าไปกวนบ่าวบ้านนา
ไปลุมไปลุม
โอ้หัวใส่แล้วนะ
จากบ่รู้หอใจ
ทางมิตรภาพแล้วนะ
แม่นลำตะคอง
ถึงใสแล้วซิด
อืม โอ้ขึ้นในทางด่วนป่ะเนี่ย
แม่น
อืมโอ้บรรยากาศดีนะ
แมนบ่ เออโห
ท้องฟ้า
อืม อยู่บนโทเวย์ มอเอมอเตอร์เวย์มอเตอร์เวย์
เป็นพวก
อ้าวมันบ่มี
อันไหนมิน อันไหนมิน
ว่าอ่านต้องข่อยแล้วเนาะ
ยังไม่เห็น ยังไม่เห็นเข้าไปแล้ววะ ปั่นเบาบ้านนาอยู่นะทีมงาน
ลงนะแม่ห่วย ชั่วโมงหนึงแหละคนเบิ่งบ่ถึงห้าร้อยอยู่นี่
อ่าแล้วอ่าแล้ว
เอออ่านแล้ว สมน้ำหนายแล้ว มึงอีกเลยบ่าววันนาน มา
มาที่บ้านไง
กูได้ไปใส่
เอาได้ไปใส่กัน
นี่เดหายไปหนึ่งอาทิตย์ดิเด็กกลับมาแล้ว
ไปเฮ็ดงานไปเฮ็ดงาน
หายไปนานไม่ได้นานกับอาทิตย์หนึ่ง
โอ้ เบโก
อุปกรณ์อุปกรณ์พร้อม
อ่านว่าเบโกวะ
อันนี้ทำอะไรจ้าลูกชายเอ๋ย
บีป่ะ
ติดเครื่องทำน้ำอุ่น
โอ
ติดเครื่องทำโอ้ใช้ใช้โทรศัพท์โต
้
เครื่องไว้แล้ว
ตั้ง ตั้งข้างในพุ่น
มาจะถือให้
พุ่นตั้งไว้พุ่นละ คอยาวละ
เครื่องไว้ ส่งไงบ่ อ้าวไปแล้ว จำปาเข้าไปแล้ว
โอ้สั่งมืด
เอาไปแล้วบ่
ตะกี้ติดด้วย
เอาไปส่งไว้แล้วบ่
กกอก
ทำไมป้าแตนไม่เรียกหนูเลย
อืม
อืม ไปอยู่ห้องแอร์
อันนี้เขาแนะนำมาที่แรกป้าว่าจะเอา ตัวอะไรทองแดงบอก
อันไหน
แต่ว่าเขาบอกว่าถ้าเป็นน้ำประปาบ้านเราเอาตัวเนี้ยเครื่องมันเนี่ย
อ๋อ
รุ่นรุ่นนี้
เครื่องมันอ่ะ
รุ่นนี้ตัวนี้บดี
อืม
มัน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 กอง
มันชอบหลุด
กองไอ้นี่ได้
อืมขนาดอยู่ในห้องน้ำเขามันยังชอบรุดเลย
หลุด
รุดตลอดเนาะ
แม่นมันบ่ดี เวลาบิดปุ๊บมันจะหลุดปุ๊ดออกเลยตัวนี้
ได้อยู่ได้อยู่
ไม่เป็นไรหรอกช่างซ่อมบำรุงอยู่ในพื้นที่แล้ว
ไป เดิน จ้า
ไปไปไปเดี๋ยวผมดูมุมกว้าง อยู่ช่างมืดนะครับติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นบ้านของ
สรุปประตูห้องน้ำนี่ก็ต้องได้เฮ็ดใหม่แล้วนี่
บ้านแม่อ้วนเนาะ
บ้านแม่อ้วน
โอ้ติดตั้งเสร็จพอดีเลยนะหน้าหนาวพอดีนะ หน้าหนาวก็ โอ้ห้องน้ำกว้างมากเลย นอนได้เลยเนี่ย
ขนาดนี้อัดเข้ามาในนี้กี่คน
เออ
หกคน
แต่ก่อน
ห้าคน
นอนหมองใดจ้านอนหมองนี้บ่
งาน
แต่ก่อนผมก็นอนนี่
โอ้ตะกี้นอนอีหลีเด้
แต่ก่อนนอนนี่
สมัยเรียนอาหารถือทำโทษ
อ๋อแม่นบ่
แมนห้องน้ำบ่สะอาดเขาเลยให้ไปนอนอยู่
ห้องกว้างขนาดนี้เลยนะ
อ๋อ
กว้างกว่านี้อีกมันอาบห้องอาบรวมอ่ะ
โอ้ยไปนอนห้องน้
อ๋อ
นอนห้องน้ำคืนหนึ่ง <laughs> ถึกซ่อมถึกซ่อม
เอา ธรรมดา
คืออันนั้นบ่ทุบบ่หรือว่าจัง
อ่าเล่าเล่าประสบการณ์
ำก่อนจะได้ขนาดนี้ก็โดนหมดทุกอย่างแล้ว
ได อืม
ไม่อยากเนาะ
ดูมือดูมือนะ
ต้องต้องใส่ก๊อกน้ำอันนั้นไหมก๊อกบัวต้องใส่นะ
เอาดูไปค่ะเราดูไปว่าช่าง ช่างอะไรนะออยอ
อ่ะแล้วแหละ
เสร็จแล้ว
อยการช่างใช่ไหม
เสร็จแล้ว
เอาเนาะเอาเนาะ
เสร็จแล้ว
ออยการช่าง
โอ้เสร็จไว้เถอะ
เสร็จแล้วอ่ะ
จำไฟใส่บ่เนี่ย
เสร็จแล้วบ่นี่
เออ
ป้าคือว่าเฮ็ดแท้
ไว้อะเนาะ
โอ้ ว่าเนาะช่างนี่เนาะ
อ๋อหอยคือนาฬิกาเนี่ยบ่เนี่ย
เออ
แม่นหอยไปขึ้นนาฬิกาต้องเด็กต้องเด็ก
นั่นน่ะ
นั่งนั่งเลย
ขันมันรถดีแล้วสิเบิกถอยหลังบ่ได้ อ๋อออยการช่างเลย กลับปะ
อ่ากับช่างกับช่าง
เสร็จแล้ว อาจจะอ้วนนะคะออยการช่างจัดให้แค่นี้
ยัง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 
ตายละ
เราต่อสายจำสายไฟเข้า เบเกอร์ อ๋อ mark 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 ครับ
อืมเขาก็ว่าอยู่ว่าไม่ได้เอามาแต่ลืมทุกวันเรา เราเราเราทีนี้เราเราจะเบิกเบิกเงินกับป้าแล้วมาซื้อมาไว้ตรงนี้เลย
วาย
ถุงด
เออ
มามาเข้ามาดู
ำนะปูเนาะ
เข้ามาดู
เวลาเราเก็บขยะเราก็เอาไว้ที่นี่เลยสำหรับบ้านนี้เลย
ช่องใหญ่ที่หลังก็ได้
เอาว่าไปไว้เป็นแถว
แม้ซื้อมาเป็นแผง
แต่ก็มีอ่ะ
ก็มาอัปเดตนะ
ตอนทำน้ำอุ่นเนี่ย
อัปเดตทุกวันนะครับ บ้านของแม่อ้วนนะ
ฟักมานั่นเหรอวะ
แสดงว่าจ่าอยู่ข้างนอกก็ติดตามเลย
ดูอยู่ดู ถ้าว่างถ้ามีเวลาว่างก็เปิดดู
อืมเอาเอายอกันช่างไม่รู้แล้วว่าอันนี้คืออะไร
เอาตัวนี้ก็ได้มั้ง
เอาเนาะการช่าง ซื้อม้วนเนาะ
เออ
อันนั้นมันจะระดับระดับเดียว
สอง ก็ไม่ได้ระดับน้องเดียว เออ
ที่ยึด ที่ยึดฝักบัว โอ้คมเลยว่ะทะลุกระเบื้องได้ป่ะ อ๋อมีผูกน้ำอยู่
เบิกเงินมาบ่ยาก
เบิกยังไงป้าบอกว่า ป้าบอกว่าไม่มีสักบาทในกระเป๋าป้านะ
แม่นบ่
อืม เล่าอันเมื่อคืนนี่เล่าอัน เงินนะเล่า อันติดยอดกฐินให้ เอฟ ซี เบิร์ดแล้วว่านะแต่ยังบ่ทันได้ไปเบิกมา ก็เลยให้เอายอการสร้างเก็บงานก่อนแล้วค่อย ค่อยมาเบิกกับเราเราว่าเท่าใดก็ได้ เอาบิลมา
ขึ้นไล่สดปานนี้
อืม
โอ้ยหลับบ่ล่ะ
ของอะไรเนี่ยชาร์ปเหรอ
อันไล่สดด้วยนะบอก
ฮะ
หรืออะไรเนี่ย
บีโก้บีโก้บีโก้
กะย่านนี่ละจังบ่ไปน่ะ
บีโก้
เห็น
มันบ่มีเงินสำรองนี่ละ
แอร์ก็อะไรแอร์แอร์ก็ตัวนี้
ก็ยังบ่ได้ไป
อ่ายี่ห้อนี้แหละอ่า
นะที่มีมานะ
แต่ว่ามีไฟอยู่
เห็นป้าชอบซื้อ
ให้ให้ป้าลงไลฟ์ก่อนค่อยไปกับป้า
รุ่นนี้นะเห็น
มีเหรอเนาะ
บ่มี
บ่มีบ่เอ้า
ไป
ช่างไฟหมองู
ไปออกไปออกไปไป
หมองูหมอไฟ
ก่อนก่อน
เดี๋ยวคนที่เจาะ
เดี๋ยวที่ผมมีลูกอีก
เอา
งานไฟดู
<laughs>
บ่มี
ตีนเจ้านะใช่ก็เตรียมหีบเรา
ไม่ใส่รองเท้าไม่เป็นไร
ฮะ
รองเท้าไม่ช็อต
ต้องใส่รองเท้าใช่ไหม
ฮัลโหลพี่พูดหีบดิเบิ่งเอาเวลาเลย
ใช่ครับ มันไม่
บ่ได้ว่าอันนั้นได้ตาย
มันไม่ใช่ฉนวน
ไม่ได้โอ้โห ไม่ได้
บ่ได้รอดได้ตายตืม
บ่เป็นไฟช็อตตายนะ
มันไม่ฉนวนนำไฟ
มันไม่มี
มันไม่มีบ่
เอาเบเกอร์มา
เอาเบเกอร์ลงหรอบ่
อืมใครนี่
อ่าเนี่ย safety safety ฮะ
เห็นนั้นมันดีๆได้ไอ้ปุ๊มันยังย่านสุดลูกอยู่
อ๋อเตรียมหีบใช่เกิบดู
safety อยู่ เบเกอร์ลงอยู่
เอาเบเกอร์ลง
เข้ามาเขา
ให้เลือกระหว่างเท้าทหารกับเท้า
ไม่มันไม่มีน้ำ
เท้าปู
มันไม่ช็อตอ่ะ
เท้าปูกับเท้าทหารเอาอะไร
ถ้าพื้นเปียกก็อันตรายอยู่ในพื้นแห้งนะ
เหรอ
ถ้าเรากำลังอาบน้ำอยู่
เอาเอาเอาตีขวดไปเบิดละ
นี่นี่ก็เย็น
ป้าได้บ้าน มืดบอกว่าเตะของขวดไปหมดแล้ว มาเอามา มาเก็บขยะมา
จอไหมบ่
ครับ
รุ่นนี้อยู่บ่ซะที่อยู่ในห้องน้ำมัน
รุ่นนี้ละ
ก็คือบ่มีปุ่มแบบนี้ทุกคน
นี่
เนี่ยปุ่มสองอัน หรือว่าคนไม่ได้สังเกต
อันนี้ทีมยี่บอกมืด
นี่นะ
มืดคู่มือมันนี่เอาไว้ยี่บอก
บ่บ่ มันจะ